ครับก็วันนี้ก็จะมาชาร์จแบตเตอรี่แบบบ้านๆนะครับ ดัดแปลงอุปกรณ์เท่าที่มีครับ ก็คือจบคอมพิวเตอร์มาอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ใช้อะแดปเตอร์นะครับสำหรับ คอมพิวเตอร์เก่าๆฮะ เนี่ยครับอะแดปเตอร์เก่าๆก็ มาทำการ นะครับ มาทำการตัดนะครับตัดที่ขั้วมันออกนะครับ แล้วก็ นำมาชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็เอาไป ใส่มอไซค์ก็ได้นะครับ หรือจะไปใส่เครื่องตัดหญ้าก็ได้นะครับอะแดปเตอร์ธรรมดาครับธรรมดาเลยนะฮะ คือคุณสมบัติของเขานี่เขามีคุณสมบัติก็คือแปลงไฟ แปลงแรงดันไฟฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็ เป็น หม้อแปลงจากไฟบ้านนะครับ สู่ตัวโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วดีกว่าทิ้งนะครับ ก็มาทำการตัดขั้วออกเลยนะครับ ไอ้ตัว ที่เป็นสายไฟที่พันอยู่รอบๆนะครับ ก็ไปใส่กับขั้ว นะครับขั้วลบนะครับ ส่วน สายสีขาวที่เขาหุ้มมานะครับ ผมก็ใช้ปากกาเคมีแต้มหน่อย เดี๋ยวกลัวจะหลงลืมนะครับ ถ้าใส่สลับขั้วเดี๋ยวอะแดปเตอร์เราจะไหม้นะครับ ก็แค่นี้ครับง่ายๆนะครับ ก็ชาร์จไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ 2-4 ชั่วโมงประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็ความดันไฟก็จะเต็มเหมือนเดิม ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ ก็หาอุปกรณ์เก่าๆตามบ้านๆเรานี่แหละ ใช้ง่ายๆครับ